สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาไล่ตุ๊กแกกันนะครับผม ด้วยวิธีง่ายๆนะครับผม นั่นก็คือ ยาหม่องครับผม ยาหม่องยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ยาหม่องมี สารมันทำให้กลิ่นฉุนนะครับ แล้วก็ ตุ๊กแกมันไม่ชอบกลิ่นนะครับ ปกติข้างหลังนี้ครับ ข้างหลังประตูนี้มันจะตุ๊กแกมันชอบมาอยู่ตรงแถวๆนี้ครับ ห้องน้ำ ตุ๊กแกมันชอบมันดื่มน้ำครับแล้วก็มาเกาะซ่อนอยู่ข้างหลังนี่ครับ แล้วก็ข้างล่างข้างบนมีไฟก็จะมารอกินแมลงแถวๆนี้นะครับ นี่ฮะนี่เป็น ยาหม่องอันเก่าที่ผมทาไว้นะครับ ถ้ายาหม่องครั้งหนึ่งก็จะอยู่ได้ประมาณ 2 อาทิตย์นะครับผมแนะนำให้ ทาติดต่อกันประมาณ 3-4 ครั้งนะครับ เพราะว่า จะทำให้ตุ๊กแกไม่มารบกวนนะครับผม ง่ายๆครับแค่เรา เอามาป้ายใส่ให้นี้พอละ ประมาณนี้ฮะ ตรงไหนที่ตุ๊กแกชอบอยู่แล้วก็มาป้ายใส่ ประมาณ นี้ วันแรกที่เรา ทายาหม่องใส่นะฮะมันจะมีกลิ่นฉุนนิดนึง หลังจากนั้นก็ไม่ค่อยมีกลิ่นนะครับแต่สำหรับตุ๊กแกมันไปซ่อนข้างหลังมันก็จะมีกลิ่นอยู่ฮะ เพื่อนๆลองนำไปใช้ดูนะครับ ผมลองใช้หลายวิธีนะฮะลองใช้ยาเส้นใช้อย่างอื่นมันก็ยังไม่ค่อย ตุ๊กแกมันก็ไม่กลัวครับลองใช้วิธีนี้แล้วก็ได้ผลดีครับ ลองป้ายไปครั้งแรกก็ตุ๊กแกหายแล้วครับผม ลองใช้ดูนะครับผมแล้วก็ มาบอกต่อด้วยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างได้ผลหรือเปล่า ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้